ต่อมา Heyran Heyran เป็นการโจมตีแบบ firing นะครับ โจมตีระยะไกล มีค่า critical ที่สูงที่สุดในเกม แล้วก็สกิลสองสกิลแรกเป็นการสกิลติด debuff stat การทิ่มแทง buff ติดตัวคือการ
坊や、覚悟はいいかしら。
คล้ายๆติดพิษนะครับ โจมตีแล้วเลือดลดเรื่อยๆ
そんなに焦らないの。
ทุกครั้งที่โจมตีก็มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดเลือดลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สูงสุดเลเวลห้า ลด หนึ่งพัน เปิดลดเลือด หนึ่งพัน ตอนหนึ่งวิ สกิลแรกทำให้ติด stat เลเวลสาม
とどめ。ゆっくり楽しみましょう。ゆっくり楽しみましょう。
ส่วนสกิลที่สองครับ ปาไประยะไกล
お子様ね。
พร้อมกับติด stat ไปด้วยเลเวลสามนะครับ
せっかちさんは
ส่วนสกิลนี้คือสกิล
嫌われるわよ。
buff Attack บวกสิบเก้า หลบหลีกบวกสิบ และก็ Critical บวกสิบเปอร์เซ็นต์
少しなまってるかしら。
Burst Flower
赤い花を咲かせてあげる。
สกิลนี้
俺様を怒らせたな。
さあ、行きましょうか。
เขาก็ทำให้ล้มลงไปด้วยนะครับ ส่วนสกิลสุดท้าย
少しなまってるかしら。
สกิล Step Charge นะครับ
フィナーレよ。
どうってことないわ。